สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ งานผ้าทอมือสวยๆงามๆของบ้านเราค่ะ คู่นี้มาด้วยเชิงซิ่น อ่า เชิงซิ่นทอยก ใหม่นะคะ แล้วก็ลายสวยๆค่ะ ตัวซิ่น เดี๋ยวให้ชมทีละผืนกันเลยค่ะ ผืนแรกนะคะ ผืนนี้ตัวซิ่นเป็น อ่า มุก อ่า เป็นขาเปียค่ะ หรือกากบาทนะคะ ด้วยโทนสีเขียวอ่อนนะคะ บนพื้นสีโทนดำเทานะคะ ก็จะสวยๆงามๆแบบนี้ค่ะ ดูนะคะ พอพอไกลๆแล้วก็สีก็จะเปลี่ยนผืนนี้ การออกแบบดีนะคะ จะเงาเงาคล้ายๆกับไหมค่ะ ผืนนี้ขอบอกเลยดูลายใกล้ๆชัดๆนะคะ มันจะไม่เขียวโดดนะคะ มันจะเขียว อ่อนๆแล้วก็ บนพื้นที่สีเข้มนิดๆ แต่ว่างานออกมาแล้วสวยนะคะ หัวโทนสีแดงดำนะคะ ผืนนี้ ด้น ด้นเรียบร้อยค่ะ ดูแอลมดเนนะคะ นี่สีแบบนี้เลยค่ะ สวยค่ะ เรียบ มีเสน่ห์นะคะ ลายเล็กๆสวยงาม แล้วก็ต่อด้วยเชิงนะคะ เชิงเป็นงานไหมนะคะ จะเงาๆนะคะ เห็นไหมคะ งานละเอียดเรียบร้อยเป็นลายน้ำอ่างนะคะ คล้ายกับลายน้ำอ่างนะคะ ใส่รายละเอียดเยอะสวย เชิงซิ่นก็จะเงาเงา เดี๋ยวนกให้ดูทั้งผืนนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเวลาสวมใส่แล้วจะเป็นอย่างไรค่ะ ก็จะนี่เลยค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้ เชิงก็จะเรียบเรียบตัวก็ไม่โดดเด่นนะคะ สุภาพเรียบร้อยใส่กับได้กับทุกงานค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ มันไม่ใช่สีเขียวเข้มนะคะ อันนี้จะเป็นสีเขียวอ่อนละมุนค่ะ สวยสบายตาค่ะผืนนี้ นี่เลยค่ะ นกให้ดูนี่ สีก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนอีกผืนหนึ่งนะคะ ผืนนี้นะคะก็จะสวยสีเข้มนิดนึงแต่งานสวยค่ะ ผืนนี้เป็นมุกขาเปียค่ะ ยกลายด้วยสีสีส้มอิฐนะคะ กับสีเปลือกมังคุดค่ะ เชิง เชิงเป็นงานไหมนะคะ ลายมนสิบหกค่ะ เงาเงานะคะ เชิงเงาสวยสไลด์เฉดสีนะคะ อ่าดูทั้งผืนเลยว่า งานจะเป็นอย่างไรค่ะ นี่เลยค่ะ ใส่แล้วถึงสีจะเข้มแต่สวยคลาสสิกนะคะ สุภาพเรียบร้อยใส่งานไหนก็ได้ สวยๆงามๆค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบชมนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยฝากกดถูกใจหรือกด ไลค์เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ